สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง สารวัตรหมี เล่าโมเมนต์เจอแพนเค้กครั้งแรก หลังจากที่คบหาดูใจมานานหลายปี ในที่สุดก็ลงเอยกันครับสำหรับคู่ของนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจและสามีอย่างพี่หมี หรือพลตำรวจโทศักดิ์สุนทร เปรมานนท์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเส้นทางความรักของคู่นี้ไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะเป็นการบังเอิญเจอกันในงานหนึ่งที่พี่หมีรับหน้าที่ดูแล ซึ่งพี่หมีก็สารภาพเลยว่าตอนเจอกันครั้งแรกนั้น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแพนเค้กเป็นดาราดัง เพราะด้วยความที่ไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็กและเพิ่งกลับมาไทยตอนโต โดยเล่าว่าสารวัตรหมี เป็นงานงานหนึ่งไม่แน่ใจว่างานอะไร แต่เป็นงานใหญ่ที่มีนักร้องนักแสดงมาร่วมงาน จัดที่สนามหลวงยาวไปถึงถนนราชดำเนิน นั่นน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอคุณแม่และแพนเค้กครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่านี่หรอแพนเค้กน้องเขามาร่วมงานด้วย ผมเป็นคนต้องดูแลงาน ก็เลยให้พี่คนหนึ่งไปรับคุณแม่จากจุดจอดรถให้มาทันเวลา รู้สึกว่าวันนั้นแพนจะมาก่อน เพราะนั่งมอเตอร์ไซค์มา จากข้าวสารเดินอ้อมคนมหาศาลมา จากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีก ทั้งๆที่น้องกับแม่มาช่วยงานตำรวจตลอด เจอกันครั้งแรกรู้สึกไงต่อกัน แพนเค้กตอบว่าพี่เขาไม่รู้จักแพนนะคะ สารวัตรหมีตอบว่าด้วยความสัตย์จริงผมไม่รู้จักเขามาก่อน คือผมไปเรียนอเมริกาตั้งแต่อายุ 15 เรียนอยู่ 8 ปี ในระยะเวลา 8 ปี ผมกลับมาไม่ถึง 5 ครั้ง ผมเป็นลูกคนเดียวที่บ้านอยากให้เรียนรู้ชีวิตและดูแลตัวเองเป็น จนผมเรียนจบกราฟิกดีไซเนอร์ ปริญญาตรีที่ LA ถึงได้กลับมาทำงาน เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวี หลายบริษัทเชื่อไหมว่าตอนมาทำงานผมรู้จักคนอยู่แค่นั้น เอาจริงๆเพลงไทยก็ไม่ค่อยได้ฟัง ละครก็ไม่ค่อยได้ดู เพราะมัวแต่ทำงาน ก็รู้จักแค่ตรงนั้น หลังจากนั้นก็มาเป็นตำรวจ แล้วก็มาเจอเขา แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไง แล้วรู้จักกันได้ไง แพนเค้กตอบว่าไปทำบุญเลยเจอกัน เป็นบุญที่เราไปเอง เขาไปกับเพื่อนไม่ได้มุ่งจะมาจีบ ก็แบบตามๆกวนๆเข้าไปแล้วเจอกัน สารวัตรหมีตอบว่าจริงๆผมไม่รู้จักเขาหรอก ยังตกใจอยู่เลยว่าเขาดังขนาดนั้นเลยเหรอ คือเขาดังมากไปไหนมาไหนมีแต่คนรู้จักทั้งประเทศ ตอนเจอน้องครั้งแรกเขาสุภาพเรียบร้อยประทับใจที่เขาสุภาพและมีสัมมาคารวะ เรียกได้ว่าคู่นี้ก็บุญหนุนนำอีกแล้วนะครับ เพราะเจอกันครั้งแรกที่ทำงาน และเจอกันอีกครั้งตามงานบุญต่างๆ ซึ่งพี่หมีก็บอกเลยว่า ตอนเจอน้องครั้งแรกเขาสุภาพเรียบร้อยจนเจ้าตัวประทับใจเลยล่ะครับ ส่วนพี่หมีเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกับคุณแม่หลายปี จนคุณแม่ยอมไฟเขียวและยกลูกสาวให้แบบนี้ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ชีวิตคู่ของทั้งคู่มีแต่ความราบรื่นและขอให้มีทายาทตัวน้อยมาไวๆนะฮะ ขอขอบคุณข่าวจากขบข่าวฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ